อย่างที่คุยไว้เดี๋ยวเขาบอกโมหรือเปล่าเนี่ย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 
นี่มันจะออกหมดนะเนี่ยนะ
ก็ใช่ดิเนี่ย
ข้างล่างก็จะออกอยู่
เนี่ย
เนี่ยมันถ่ายได้เนี่ยพี่
อ่า
ถ่ายเนี่ยมา
อ่าอ่าฟ้าชี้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 ไป
เออ อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองฝักสองฝัก
เออสองสองเนี่ย แล้วคนก็เพิ่งทำอีกเนี่ยพี่เปียก
เออ
เออเพิ่งทำครั้งแรกนะ
เออแล้วก็ได้ผลดีขนาดเนี้ย
ครับ
ประหยัดมาก ๆ เลยใช่ไหมสำหรับแปลงข้าวโพดแปลงนี้นะครับ ผมได้แนะนำให้ใช้แคปซูลนาโน รวมทั้งนาโนพลัสชนิดน้ำนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์นะผู้ใช้นะครับ ซึ่งใช้แล้วแล้วก็ได้ผลนะครับอ่าน้องอันลองเล่าให้ฟังดิครับ ตอนนี้ฉีดไปกี่เที่ยวแล้วสำหรับ
เดี๋ยวนี้ผมฉีดไปหนึ่งเที่ยวครับ
หนึ่งเที่ยวเดียวนะครับตอนนี้อายุข้าวโพดกี่วันแล้วประมาณ
ครับผม
โอ้
สี่เดือน
เออประมาณสี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวัน
45 วัน 45 วันนะครับ
ห้าสี่
นะท่านจะเห็นว่าเนี่ยครับ อย่างที่คุยไว้ครับต้นหนึ่งออกสองฝักนะครับเนี่ยฮะเกือบทั้งนั้นเลยสองฝักนะฮะซึ่งผลของการใช้แคปซูลนาโน YC ของเรานะครับ เนี่ยครับเป็นไงครับประทับใจไหมครับฟ้าเป็นไงให้ผลผลิตดีไหมครับ แล้วยังอ่าใส่ปุ๋ยไปมั่งยัง
ก็ใส่
ไป ไปไหมครับ
ใส่นิดหน่อยครับ
อ่าใส่ไปนิดหน่อยนะครับเนี่ยนะ
ครับ ก็คือเมื่อก่อนใช้หนึ่งลูก
อ่า
เดี๋ยวนี้ใช้แค่ครึ่งลูก
ลูกอ่า เนี่ยเนี่ยผลผลิตมันจะออกมาอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ใช้นาโนอีกประมาณสองเม็ด
สองเม็ดนี่นะครับ นี่ครับ ผสมน้ำยี่สิบลิตร
ครับผม
อ่า และนาโนพัทอ่าหนึ่งซีซีต่อหนึ่งแคปซูลถูกต้องไหม
ครับผม
เออ นี่แหละ อันนี้แหละเดี๋ยวพวกเราพวกเรารวยกันนะ เนี่ยครับ รู้ก่อนใช้ก่อน